โอ้ บดรัวๆซีมจักหน่อย เปรี้ยวบักกอกนัวละจ้าพอละจ้าสุดยอด มื้อนี้ได้ของฝากมาใหม่ๆสดๆได้ทั้งหอยทั้งปลาจ้า มื้อนี้สิลาบปลาขาวเด้อจ้า
ที่เด็ด
ตามพ่อแม่พาเฮ็ดกะลวกน้ำร้อนก่อนจ้า
น้ำเดือดๆเลยเนาะ เนี่ยคนแล้วก็ เทน้ำตัวนี้ออกแล้วครับผมแล้วก็ คนนี่จนกว่าเนื้อปลาสิสุกเนาะแม่เนาะ
เนื้อปลาขาวจั๊ว
อืม
แสดงว่าสุกแล้ว
แล้วก็ ลิ้นกลับคือเก่าเลยครับผม
จ้า
น้ำนัวน้ำแซ่บก็จะเอิ้น อืม นี่แหละพ่อแม่พาเฮ็ดแบบนี้แหละครับผม
มาลงมือปรุงจ้า ข้าวคั่วเฮ็ดคือลาบคือก้อยเฮาธรรมดานี่แหละจ้า ผงนัว น้ำปลาร้าเฮาต้มไว้เรียบร้อยแล้วจ้า น้ำลวกก็เป็นน้ำบักกอกแล้วจ้าบัดนี้ปรุงก็ใส่บักนาวจ้า อืม
อ่าเครื่องที่เราเตรียมไว้เนาะ
จ้า
หอมแดงหอมซอย พริกซอยอีกต่างหากเอา แห้งๆได้แม่เนาะไม่ต้องเปียกๆไม่ต้องมีน้ำดอก
จ้า น้ำกับน้ำต้มไว้ถ้าสดเรียบร้อยแล้ว สามเกลือ ใบมะกรูดซอยใส่รสจ้าลาบปลานี่จะให้มันหอมดีซะปัด
ชิมจังหน่อย
ของแซ่บมันต้องซิม โอ้ สุดยอดแซ่บแล้วจ้า
เด็ดว่ะ สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บผม คุณแม่เขาว่าแม่หิวข้าวหิวข้าว
มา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 ลาบปลาแล้วแล้ว
โอ้ ยลาบปลา
มาจัดการ
น้องตาเพิ่นเอามาให้ โอ้โห
เบาตาเพิ่นไปตก ปลาสองมือแล้ว
อ่าหาเจอมื้อน่ะ
เพิ่นเอามาฝากจ้า
อืม
มาได้จ้าได้กินลาบปลาขาวน้ำกัน นานที่ดีดักนี่นี่จ้า
ปวด
โดนๆจึงได้กิน เดี๋ยว
ไม่กินลาบผมกินนี่นะ
อืม
โอ้โหพี่น้องไง สุดยอดดีเลย โอ้ยคิดถึงสมัยตะกี้ลาบดิบพี่น้องเอ้ย
เอาจะไปกินหัวปลาไหมล่ะ
ว้ายแนวมักเลยเนี่ย
กั้งหลายป่ะ
อืม อื
บอกเขาเก็บอ่อน
ม อืม อืม
คันอยู่บ้านเขาก็โอ้ยใส่หมดแดงไปแล้วใส่น้ำ
แมน
อันนี้หมดแดงกรุงเทพมันบ่มีเนาะ
อืม
อืม
ซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
มะกอกก็มีมะขามก็มีเดี๋ยวอย่างล่ะ อืม โอ้โห สดน้ำนึกที มีแห้งยาวยิวเลยพี่น้องเอ้ย
ยอดบักกอก วีลาผา
อ่า
อืม จะบักกอกอ่อน
อืมสอนตักรถหรอ
ส่วนเอารถว่า มีสองคนเท่านี้ล่ะ อืม
พี่น้องก็
อันนี้สมอำลำดีดิ
อืม อืม
โอ้
มา
วันนี้ วันอาทิตย์ลูกค้ากัน รู้สึกว่าสิแน่นหนานะพ่อเนาะ สู้กันมาหน้าที่สุดท้ายน้องได้ได้ มาลาปลาต้มปลาซุปไปซื้อน้อง
คำแม่นแต่ไม่กี้ก็ได้ปลาขาวมาใหม่เนี่ยลาบปลาดิบ พี่น้อง สายอีสานของแท้ขนาดที่เคยกิน เอามาตำมันนะแม่ เอ็ดกับขวมหอมข้นแท้
มาตาได้มามันยังดีๆอยู่ได้พ่อ
แม่น สดๆอยู่มันบ่ทันตาย ของอยู่ของกินก็บ่ว่ากันหรอก พี่น้อง
ไปยามไหนเราเอามาฝากเตื้อทุกเตื้อ
นุ่มสดนุ่มสด
<laughs>
เอาไปก็ บ่มีไผเฮ็ดเพิ่นบ่ บอกคุณมากินอยู่ก็บ่มา
โอ้ย
อืม
โล่งเลย ช่วงนี้อยู่บ้านเขาก็อยู่บ้านเขายุ่งเทียบกับฝนก็ตกตลอด เดี๋ยวสดน้ำร้อนๆเนี่ยโอ้โหลงคอดีค่ะ
ใกล้ปีใหม่ไงฝนฝนยังตกอยู่ตากข้าวตากน้ำก็ลำบากว่ะ นี่ไปจังซี่กลับบ้านนี่ไปกินแบบนี้เนี่ย ก้อยปลาใส่หมดแดงลาบปลาใส่หมดแดง
ได้ข่าวว่าพี่น้องสารคามตากเขาไว้ฝนนำติพ่อ
อืม
ใส่ต้นสัตว์สู้ๆเด้อพี่น้องเอ้ย <coughs>
เดือนที่เดือนสิบสองเลยฝนยังตกอยู่ที่เขาหน้าหนาว เอา อืม ทุกมื้อนี่ปลา ปลาที่หากินยากได้พี่น้องเอ้ย คันบ่ไปตลาดอีหลี สมัยกี้หากินตามห้วยตามคลอง
บักกระเจี๊ยบดิบอ่อนๆเข้ากันดี
อืม อืม
อืม
ลาบปลาขาวตะกี้ตับได้เป็นโตมาได้ก้างกระบอกได้แต่บนหักตับละเอียด โอ้ย เพราะ ลวกพ่อกำกำเนี่ยใส่หมดแดงเลย
นำเลยเต็ม
หัวขาวจนอุ่น
ก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบบ้านๆนี่แหละสองตายายจ้ะ นอกจากเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยอยู่ร้านก็นี่ละเฮ็ดกินแบบง่ายๆ
อันนี้ เฮามีวัตถุดิบอันไหนมาเฮาก็เฮ็ดกินนะนะ
จ้ะ
ไปเอามาให้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆก็มาเฮ็ดกิน บ่ได้ฮิ เนาะ
อืม
พี่น้องอยากมากินก็แจ้งล่วงหน้าจักหน่อย ไปหาวัตถุดิบมาให้อ่ะคันมี อืม
น้ำมันคือสุดยอด
อืมน้ำนัวเนาะ
อืม
เฮาลวก น้ำที่ลาบปลานี่แหมเทลงใส่นี่แหม ก็นัวจ้ะ ยังลาบเป็ดลาบหยังกันล่ะ น้ำต้มมันสินัว
ออกจากบ้านแต่ตีสามบัดสิเก็บร้านยังบ่ได้กินข้าว <laughs> ย่านแต่พี่แต่น้องบ่ได้กินย่านแต่เฮ็ดบ่ทัน คันเฮ็ดตัวใดกะละซ่าก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะเด้อมีสองคนตายาย
เพราะว่า ตามภาษาตามภาษาเขาว่า
<laughs>
ก็สุดฝีมือแหละครับผม รับรองว่า บ่ให้ผิดหวังจากคนหรอกครับผม น้องมาจากสมุทรปราการน้องคนหนึ่ง มื้อนี้ก็ได้อืมมากับแฟนเพิ่น ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่แวะมาเพิ่นเป็น
เทื่อที่สามแล้วว่าซั่น
เพิ่นเป็น เอฟ ซี ขอบขอบคุณขอบคุณหลาย
มาเทื่อที่สามแล้วว่าซั่น
ๆครับผม มากิน
แซ่บคือเก่าว่าซั่น <laughs> ขอบคุณค่ะซั่นล่ะ เอาเอาแซ่บแซ่บยำมะกอกอ่อน
โอ้ โอ้ขึ้นสมองเลย อ่าพี่น้องเอ้ย คันบ่ว่าเป็นร้านน้อยๆก็ ยินดีต้อนรับครับผม คันอยากมากินแบบวิถีบ้านๆเอาบรรยากาศ แบบบ้านๆ
ลูกทุ่งลูกทุ่งบ่พ่อ
รสชาติแบบบ้านๆยินดีต้อนรับ
เฮ้อ ส่วนเอาส่วนเอาอย่าน้องเริ่มอิ่มแล้วได้พ่อ
โอ้ขึ้นสมอง อ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวฮะ
นี่แหละจ้ะ ลาบปลาขาวปลาขาวปลาสอยน้อย บ้านเฮา ตาพ่อตาแม่พาเฮ็ดกะ แบบนี้แหละจ้ะยายน้องก็จำความได้เนาะ แซ่บจ้ะ สำหรับมื้อนี้ยายน้องกับนายฮ้อยขอตัวก่อนนะจ้ะเด้อขอให้พี่น้องทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญจ้า
อยู่ดีไม่แห้งครับผม สวัสดี
สวัสดีจ้า